ครับสวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มี พระปิดตาหลวงพ่อทองมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ มาเป็นกล่องแบบนี้ครับเป็นกล่องกำมะหยี่ เป็น รุ่นปิดตาเงินล้านนะครับ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ หลวงพ่อทอง มาเป็นชุดครับเป็น สามองค์เป็นงานหน้ากากนะครับ มีเงินมีทองและมีทองแดงนะครับ ฝังตะกรุด เงินตะกรุดทองเหลืองตะกรุดทองแดงนะครับ แล้วมีโค้ดตรงนี้ครับ เป็นเนื้อผงใบลานนะครับ พระค่อนข้างจะอ้วนนะครับอวบอ้วน ซึ่งเป็นงานหน้ากาก ชัด ด้านหลังจะเป็นประมาณนี้ครับ มีโค้ด ดาวกระจายทอทหารนะครับ ตรงข้างบนตรงคำว่าหลวงพ่อหลวงพ่อทอง วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาครับชัดเจนครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น run number นะครับ run number มีสามองค์ครับเป็นงานหน้ากากสวยมากครับ ผมได้มาสองชุดนะครับ นี่ชุดหนึ่ง แกะไง อุ้ย ไม่ออกไม่ออกแกะไหม อืม นี่ครับ สวยมากครับสวยมาก ดูสี เงินก่อน นี่เป็นหน้ากากทองแดงนะครับ โค้ดก็ชัดเจนดี ตรงนี้ เนื้อแน่นมากนะครับ ตรงนี้โค้ดชัด เราแกะให้ดูครับ ฝังตะกรุดสามดอกนะครับ มีโค้ดตรงหู ตรงหูผ้าครับ มีโค้ด มี run number ชัดเจนครับ สี่สี่ศูนย์ เก็บผ้าผงต้องเก็บในกล่องนะครับ เก็บไว้แบบนี้แหละ ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ